ค่ะปู่วันนี้นะคะ ช่องเจ๊ตังคนภูไทยนะคะ แล้วก็แฟนช่องได้ร่วมทำบุญมานะคะ ที่วัดสว่างธรรมบันดาลนะคะ ก็ให้เจ๊ตังเป็นสะพานบุญให้นะคะ ร่วมทำบุญ สร้างศาลาปู่ย่าท่าเสด็จนะคะ คุณวิเชียรพิทักษ์ศิลาพรสามร้อยบาท นางสาวสำราญประดับศรีสองร้อยบาท คุณณัฐพงศ์วุฒิสาร นางสาวนุจรีสุดเทวีหนึ่งพันบาทนะคะ นางสาวเขมอาชิกุลอินทรวิเชียรหนึ่งพันบาทนะคะ
เอาสาธุขออนุโมทนาบุญเด้อ ญาติโยมทุกท่านทุกคนที่ได้มาร่วมบุญในวันนี้ที่ได้เอ่ยชื่อเอ่ยนามก็ดี ขออนุโมทนาสาธุการที่ชมยินดี ทุกท่านทุกคน รับพรเด้อบัดนี้ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิทิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติระโสยะถาสพพิติโยวิวัจจันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตวัตวันตรายโยสุขีติคายุโกภวะอภิวาทนาสิริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพะลัง
สาธุ
อ่านหมดกระปู อีกคนหนึ่งนะคะ ก็คือคุณวันเพ็ญนะคะภูลสิรินะคะ เอ่อร่วมทำบุญมาอีกหนึ่งพันบาทค่ะ
ขออนุโมทนาบุญเด้อทุกท่านทุกคน ดีแล้วดีแล้ว แจ้งรายละเอียด กำหนดการวันเวลา พิธีบวงสรวง ปู่ย่าท่าเสด็จนาคราช บวงสรวงเพื่อจะ สร้างรูปเหมาะรูปหล่อรูปเหมือนปู่ย่าท่าเสด็จนาคราช ที่บวงสรวงเพราะว่าต้องบอกกล่าวเราแจ้งเพื่อน อธิษฐานถึงเพื่อน พิธีบวงสรวงปู่ย่าท่าเสด็จนาคราชณวัดสว่างธรรมบันดาล สำนักสงฆ์อำไพวัน ชื่อเดียวกัน บ้านยางาม ตำบลบงใต้ อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร กำหนดการบวงสรวง วันอาทิตย์ที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา เจ็ดนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์ น ทำบุญตักบาตรพระสงฆ์ พระสงฆ์ออกรับบิณฑบาตภายในวัด เวลา แปดนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์ น ถวายภัตตาหารเช้า ถวายสังฆทาน แด่พระสงฆ์เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้แก่บรรพบุรุษทั้งหลายผู้มีบุญมีคุณทั้งหลาย เวลา เก้านาฬิกา ยี่สิบเก้านาที สามโมงเช้า เช้าเก้านาที เวลา เก้านาฬิกายี่สิบเก้านาที เริ่มพิธีบวงสรวง ปู่ย่าท่าเสด็จนาคราช โดยพราหมณ์ ผู้มีความชำนาญผู้เชี่ยวชาญในพิธีบวงสรวง เป็นเจ้าพิธีสำหรับบวงสรวง เวลา สิบสองนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์ น เที่ยง พระสงฆ์ โปรยหว่านดอกไม้มงคล ประพรมน้ำพระพุทธมนต์ ให้แก่ญาติโยมที่มาร่วมพิธีเพื่อความเป็นสิริเป็นมงคล และมอบวัตถุมงคล ที่ระลึก หรือว่าแจกวัตถุมงคลให้แก่ญาติโยมที่มาร่วมในพิธีในงานวันนั้น พระสงฆ์อนุโมทนาให้พรก็ถือว่าเป็นอันเสร็จพิธี สรุปแล้วก็คือวันที่ สิบสาม ธันวาคมที่จะถึงนี้เริ่มเวลาเจ็ดนาฬิกาเจ็ดโมงเช้า ไปถึงเที่ยงเด้อไปถึงเที่ยงสำหรับวัตถุมงคลที่จะ มอบให้เป็นที่ระลึกสำหรับผู้มา ก็เป็นวัตถุมงคล ท้าวเวสสุวรรณ เนื้อผงว่านร้อยแปด ด้านข้างจะเป็นพญากุมพี หรือว่าเรียกว่าจระเข้บ้านเฮาเอิ้นว่าอีแก่อืมอีแก่นะ เออด้านล่างนะนะ จะเป็น พระราหูหรือว่าราหูที่เรารู้จักกันดี เรียกว่าท้าวเวสสุวรรณทรงราหู หรือว่าประทับราหู ด้านหลังก็จะมีอักขระยันต์ของทางวัดแล้วก็เป็นชื่อวัดสว่างธรรมบันดาล แล้วก็ชื่ออาตมา พระครูบาชัยณรงค์วัชิโรภาโส แล้วก็ฉายาอาตมาปู่ฤาษี เป็นเนื้อผงว่านขนาดห้อยคอแขวนคอเนาะโอ้ขอไปแขวนคอนี่คือดีเนาะขนาดห้อยคอ
ห้อยคอ
ขนาดห้อยคอหรือว่าแขวนคอก็ได้เป็นว่าแขวนคอก็ได้
อันเดียวกันนะคะ
อันเดียวกันผู้หญิงใส่ก็ได้ผู้ผู้ชาย พกติดตัวก็ได้ผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ดีเด็กก็ได้ผู้ใหญ่ก็ดีล้วนแล้วแต่เป็นสิริมงคล แต่ว่าไม่มีเวลามากที่จะอธิบายเรื่องประวัติของ ท้าวเวสสุวรรณให้ทั้งหลายเข้าไป อ่าพิจารณาดูก็ได้ในช่อง YouTube ต่างๆสำหรับประวัติ เด้อให้ไปศึกษาเอาแต่ว่าเด่นไปทางไหน ก็เป็นผลเป็นกำลังใจให้ญาติให้โยมเนี่ยสมัยแต่ก่อนนี่สมัยแต่ก่อน จะเอาผ้ายันที่เป็นรูปท้าวเวสสุวรรณไปไว้ ลูกเด็กน้อยให้เอียงให้จังซี่นะเอาไปไว้ถึงหัวบนนอนมันก็เศร้าก็ว่าดีอยู่หลายสิ่งหลายอย่างหลายหลายแนวนะ อันนี้แจ้งให้รับรู้รับทราบโดยทั่วถึงกันผู้ใดมี เวลาก็ เจริญพรผู้ใดไม่มีเวลาก็ดูทางช่อง YouTube ก็ได้ก็จะทายลงให้เบิ่ง ขอเจริญพร
ค่ะสาธุ
สาธุ
มือวันพ่อละมั้งมือหลังวันพ่อละเออวันที่หก โยมพ่อมาหาท่านได้ถาม เนาะเป็นจังไดอยู่ดีสำบายบ่ท่านเนาะ ถามทุกสิ่งทุกอย่างเลย อาตมาก็มักหยอกเพิ่นเนาะ
ค่ะ
เออมักถามเพิ่นนะ มักหยอกเพิ่นอาตมาเลยถามว่าเป็นไงว่านั่น โยมพ่อว่าซั่นฝันดีบ่ว่าซั่น แล้วก็ นิ่งอยู่คราวนึงแล้วก็คิดเนาะ เออฝันอยู่ตัวแล้วว่าซั่นเนาะว่า ฝันอีหยังบอกสู่ฟังแหน่ว่าซั่นฝันว่าจังไดว่าซั่นฝันว่ารถมอเตอร์ไซค์ รถมอเตอร์ไซค์หายไปเฮียไปทางใดบุนี่หาจังไดก็บ่พ้อว่าซั่น หาไปหามาไปพ้ออยู่เห็นเมืองเกิ่งเลยว่าซั่น ย่างหาอยู่โดนเติบว่าซั่นในความฝันเราว่า แต่เพิ่นก็บ่ได้บอกว่าหยังดอกอาตมาเลยเว้าเล่นๆซื่อๆดอกว่า อาตมาก็เลยถามห้วยมอเตอร์ไซค์นี่มันบ่มีป้ายทะเบียนบ่ว่าซั่นดอกมันก็มีอยู่แล้วว่าซั่น ป้ายทะเบียนมันเท่าใดแล้วว่าซั่น อันนี้บ่ได้บอกเลขบอกหวยเด้เพิ่นก็บ่ได้บอกเลขบอกหวยเด้
ค่ะ
แนวว่าฝันว่ารถมอเตอร์ไซค์เฮียเนาะคนก็ ไม่ผู้ใดสิบ่ถามป้ายทะเบียนเนาะแม่นบ่
ค่ะปู
เออ คันแม่นฝันว่าคนตายก็แม่นถามอายุแม่นบ่เกียรตัง
ค่ะปู
เออคันแม่นฝันเกี่ยวกับรถกับลาก็ว่าถามหาป้ายทะเบียนบ่ เอออันนี้คือกัน
บ่ว่าแต่อันฟันอันนั้นปูถ้าว่ารถชนกันก็ถามต่อไปทะเบียนเอาโลด
อืม อืม ป้ายทะเบียน
ค่ะ
อันนี้คือกันล่ะอันนี้โยมพอเด้บ่แม่นอาตมาฝันเด้
ค่ะ
โยมพออาตมาเพิ่นฝัน ความฝันก็คือความฝันเนาะ อืมนี่ถามป้ายทะเบียนป้ายทะเบียนเท่าใดบ้างเพิ่นว่าป้ายทะเบียนมีอยู่สี่ตัวว่าซั่น มี ตัวหนึ่งแล้วก็ตัวสี่ตัวเก้าตัวเจ็ดว่าซั่นเพิ่นว่าจั่งซั้นน่ะ
ค่ะ
มีอยู่สี่ตัวเท่านั้น ก็เลยเห็นป้ายทะเบียนเราก็เลยตื่นก่อนว่าซั่นเห็นรถเราก็เลยตื่น โอ้ยรถเจ้าของเฮียไปได้ที่แรกนะนำหาไปเลย ผ่านมาเห็นน้ำเมืองเครื่องรถ เอ้า ฝันไปทั่วทิศทั่วแดนมากัน
มันเคยฟันดีอยู่บ่ปู
แต่กี้ก็ว่ามัน ก็ว่ามันผู้หนึ่งอยู่ อืมข่อยก็ล่องเพิ่นนะ ฝันดีอยู่แล้ว
บ่แม่นเพิ่นฝันว่ารถหายบ่เพิ่นเลยมาหาปู่
<laughs> แต่จักเดี๋ยวเพิ่นมาเล่นนำ
อืมเพิ่นฝันว่าอันนั้นอันนี้หายคิดนำลูกนำนั่นบ่มาเล่นนำซื่อ
แต่ว่าอันนี้ก็เป็นความฝันของเพิ่น
ครับ อืม
อาตมาก็ถามป้ายทะเบียนแต่เพิ่นเคยฝันอยู่หลายเทื่ออยู่เดะ ก็ปรากฏว่า เขาท่าอยู่ดอก
เพิ่นฝันก่อนวันพ่อบ่ปู่
เขาท่าอยู่ ฝันก่อนวันพ่อฝันประมาณวันที่สี่
ค่ะ
เพิ่นมาหาอาตมาวันที่หก
ค่ะ
เพราะว่าวันวันวันที่หาอาตมาเพิ่นอวยพรให้เพิ่นเพิ่นก็ขึ้นฮอด
อืม
ค่ะ
เพิ่นก็เลยมา อาตมาสิมักถามเพิ่นเด้
ค่ะ
ถามเรื่องเดียวล่ะ เพิ่นก็บ่มีหยังมีแต่อธิษฐานให้อาตมาแต่แนวเดียวล่ะ
อืม
แสดงว่าเพิ่นห่วงเนาะอันนี้ค่ะ
อืม
ปู่
อืม
เพิ่นก็ยังห่วง
อืม
ปู่อยู่จั่งซี้นะคะ
อืม
เพิ่นก็เลยมาหาพร้อมเนาะค่ะเนาะ
อืม อืมอืม
ว่าอาตมาสิถามว่าป้ายทะเบียนอันไหนอันไหนตามจริงอาตมาบ่อยากถามดอก เพราะว่าอาตมาลืมมันมีรถหลายคันนะ
ค่ะ
เจ๊ตังรถอยู่ในบ้านนะมันหลายคัน
ค่ะ
ว่าคันใดหาย
เออคันไหนมันเหี่ยคันไหนมันหายนะ
อันสิว่าสีนั้นสีนี้จื่อบ่ได้ก็ถามเออ
มัน เออ มันมีหลายคันรถใหญ่ก็มีเด้
ครับ
รถเก๋งก็มีรถบ่เก๋งก็มีมอเตอร์ไซค์ก็มีอิหยังก็มีหลายคันอยู่บ้านนะของเด็กน้อยเนี่ยมันหลาย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันเป็นคันใดล่ะซั่นดอกฝันคันใดล่ะก็เลยถามเพิ่น เพิ่นก็เลยบอกสู่ฟัง
ถามเบิ่งว่าทะเบียนมันคันใดกันแน่ว่าติมันหลายคันเนาะค่ะปู่
อืม แม่น เลขมีอยู่สี่ตัวบัดนั้นเลขป้ายทะเบียนว่าซั่น ตัวหนึ่งก็เป็นเลขหนึ่งตัวที่สองเป็นเลขสี่ตัวที่สามเป็นเลขเก้า ตัวที่สี่น่ะเป็นเลขเจ็ดว่าซั่นเพิ่นว่า อืม จักสิแม่นบ่แม่นดอกว่าถามเบิ่งซื่อๆดอก ความฝันความฝัน อืม
ความฝันของอันโยมพ่อเนาะค่ะเนาะ
ความฝันโยมพ่อ
ความฝันโยมพ่อกับท่านผู้ชมครูเพิ่นเล่าให้ฟังซื่อๆดอกมันมันใน
อืม
ต่อเนื่องใน เมื่อกี้ก็เพิ่งจะผ่านวันที่ห้ามาเนาะ วันพ่อเนาะค่ะครูเนาะ
วันพ่อ
ครูขอโทษ ไปอวยพรเพิ่นเนาะค่ะครู เพิ่นสิคิดฮอดครูแล้วเนาะค่ะ
คิดว่าเพิ่นเลยมา
ค่ะ
แต่ว่าโยมพ่ออาตมานะฝันเนี่ย
ค่ะ
อาตมาก็ถามท่านเฉยๆหรอกเพราะว่ารถมีหลายคันไม่ได้ว่าอาตมาบอกเลขบอกหวยนะ พูดให้ฟังเฉยๆ
อืม
ครูเพิ่นเว้าสู่ฟังซื่อ
ฝันมันก็คือฝันน่ะนะแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
คันเราฝันเห็นป่าเราก็ว่าป่าตัวเนาะแม่นบ่
ค่ะ
สิไปว่าแนวอื่นจั่งใดฝันเห็นรถก็ว่าอันรถตัวแม่นบ่
ค่ะ
อ้าว จึงถูกใจแน่นอนเลยไป
<laughs>